ท่านว่าพาท่านผู้ชมมาหยังมื้อนี้
มาเก็บบักพริกครับ
มาเก็บบักพริกครับ ได้หยังกินครับสิเก็บบักพริก
ได้ปน
ได้ป่น <laughs> ป่นปลา
ปนกิน
ป่นกินเบิดแล้ว
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่อัน
ยังหลายบ่ มื้อเช้าป่นปลาคอหาโต ปลาคอโตซ้ำไดท่านว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ปลาคออายใส่เบ็ดมา
อัน
ป่นก็ต้องป่นหลายพี่น้องท่านว่าเพิ่นมักเพิ่นบ่จำเด้อป่นท่านว่า
คุยเลย
คุยเลย มักแห้งบ่ลูกบ่ มักบ่เว้าท่านผู้ชมฟังแหน่ป่นแซ่บบ่
มาก
นี่พี่น้อง
นี่
อันเป็นพืชที่จำเป็นต้องปลูก กินในครัวเรือนเฮา เฮ็ดอาหารสามคาบก็ต้องใส่สามคาบ อืมนี่
นี่
อืม เป็นบักพริกตัวนี้เป็นพริกช่อจ้ะ
เรียกซ่อ
ออกให้กินตลอด เบิดปีเลยเนาะท่านว่าเนาะ ต้นเดียว ดกคัก
ดอกแข้ง
เก็บทุกมื้อตำบักหุ่งก็แม่นต้นนี้ ใส่ป่นปลาก็ต้นนี้
ใส่ปน
อ่า ฮะ ใส่แกงหน่อไม้ก็ต้นนี้
เพชรแห้ง
เผ็ดแห้งบ่ลูก
ใส่แกงหน่อไม้
ใส่แกงหน่อไม้
ให้มันพริกเอา เอาเอาแกงหน่อไม้ใส่น้ำ
โอ
มั้นเผ็ดเลย
เผ็ดเลย เผ็ดเลย เอาไปเก็บต้นอื่นนำ
กบ
เอาหน่วยแก่ๆมันก่อนพี่น้อง ทนทานทนโรคทนกูดปานใดก็มากให้กินดกดีจ้ะพุ่น เก็บทุกมื้อ ล่นไปล่นมาก็เซาล่นเองล่ะพี่น้อง กำลังปลูกใหม่ใส่อีกจ้ะ ในกระถางอันบักนาวนี่ กำลังเป็นหน่วยอีก ปลูกขึ้นไว้ทดแทนเรื่อยๆ ไปเก็บทั้งพุ่นต่ออะอะ สวนกะโหกๆหญ้าเกิดไว้แห้งเนาะ นี่ทุเรียนหน่อย
ไอเอาอันนี้ออกให้มัน
บ่ลกหญ้าเอาให้บ่ลูก
โมเมน
นี่ต้นนี้ ต้นนี้ปลูกใหม่
ปลูกไหม
ดกแห้งพี่น้องนี่เบิ่ง พี่นะสิเก็บถึงบ่ล่ะท่านว่าบ่
เก็บท้อง
บ่เอาแนวมาง่อย พี่
เออนี่ นี่ เก็บเลย
เก็บเลย
เก็บยากก็เก็บเลย
เบิ่งแม่สิเก็บเบิ่ง ตำบักหุ่งบ่แดงก็แซ่บพี่น้องมันหอมบักพริก
เนี่ย หอมหมกพริกแห้ง
เออ
หอมอีหลี
หอมอีหลี
เออ
ใส่กระปูดองบ่บาดนี้
เออใส่กับปูดองแซ่บยัง
แซ่บแห้ง ฝีมือแม่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้ง
เขาเขาแม่แม่ยังเคยกับปูใส่อันนั้นยังแซ่บ
บ่
กิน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 ยุงโตใหม่หินอ่อนน่ะ
คิดตำบักหุ่งบ่ลูกบ่
อืม
อะ โอ้คือสิเอาถึงน้อพุ่นน่ะ
สูงบ่
สูงแห้งเด้เด้
อึ
บางที่ก็เพาะเองพี่น้อง
บางที่ก็เพาะเอง
บางที่ก็ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาสิบบาทถุงหนึ่งแล้วมันเหน็บไว้
ซื้อ เขาไม่ได้ใบวะแม่
อืม ผ่านไปข้าวเดียวก็ได้กิน
ซื้อต้นพันธุ์
นี่ที่แรกก็สิเน่าจังสิแน่
ต้นเอียงวะบักกูดวะนี่
ต้นบักนาวตัวลูกนี่
บอก
ครับ
ต้นบักนาวมันเป็นต้นพริกจ่อย
อืมต้นบักนาวมันเป็นต้นบักพริกจ่อย <laughs> แม่ปลูกไว้นำกันมันจังวงบ่
มันจงบ่งบ่เจาะ
นอนนอนบ่เห็นเออ นี่เห็นบ่
พี่หอย
บ่ยากสีดอีหยัง เนี่ย
พี่
ลูกค้ามาบ่
มากินปน
โอ้ยท่านว่าก็มักกินแต่ป่นนี่ล่ะ
กินแต่ปนปลา
ลุงก็มัก ไปหาปลามาให้หลาน ฮะ อ้าวไปเนาะขอสามสาเนาะ <laughs>
สามศาสตร์ สี่ศาสตร์ตัวนั้น
หัวเหนียวดีแห้ง อะ
เตะดังเว้ย
แต่ดังเว้ยอยู่ไกลทาง
ติ๊ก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 
อู้ห่วยดก
แม่คิดถึงอยู่บนน่ะ
ถึงละเนาะ
คาคาทั้งสูงล่ะ
คันสูงๆก็กองเอา
บ่
ใครอยู่ต้นขัวมันเหนียวดีอยู่
อันนี้ต้นทุเรียนหน่อย
นี่พี่น้อง ซื้อต้นพันธุ์มาไว้อีกอยู่สองสามถุงอยู่ค่ะบ่ทันมีเวลาปลูก
เพราะนี่เวลาปลูก
ครับ พี่พี่น้อง
ปลูกไว้หน้าบ้านก็ได้
โอ้สูงแห้ง
สูงแห้งกล่องจีตกด้วยน่ะ
อืม เพียนั่นเห็นเห็นเพียแล้วนะท่านว่า อ่ะ ขนาดปลูกลีไว้สูงๆเลยนี่
เห็นพี่อาบ่แม่
เฮาแม่ต้องเอาเก้าอี้มาง่อยนำบัดรุ่นมาเก็บ
มันหล่นบ่
ครับ
มันสูงแห้ง
เออสูงแห้ง
แม่แม่ก็เอาถึงอยู่บ่
เทิงกล่องสิย้อนแสงอยู่บ่จักอะ
ว้า
ไปเบิ่งต้นทางหลังเบิ่งยังมีหน่วยบ่ลูก
ต้นทุเรียนหน่อย
อืม ต้นทุเรียนก็แตกใบออกงามดีแห้ง
นี่ยังว่านี่หวก
หวกหวกกัน
ขนาดก็กบ
ไว้ท่า ใส่เบสลุงกับอ้าย
ต้นทุเรียนใหญ่
กบ ต้นทุเรียนใหญ่
พี่
ต้นนี้ต้น คูหลงลิ้นพี่น้องนี่
ลุงว่าบ่ต้องไปไก่
เออลุงบ่ให้ไปไก่
ลุงว่าของลุงคิด
บ่
อืม
โอ
บ่ต้องไปไก่เด็ดขาด
้ ขับขับขับ
ไก่ก็เลี้ยงไว้
โอ้ต้นนี้ ไก่ก็เลี้ยงไว้ไก่ก็มี
ไก่ก็มี
ต้นนี้ไหวเลยพี่น้องนี่
ว่าแล้วบ่
ครับ แม่ต้องมาหนีบแต่งกิ่งแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ให้ใหม่เลยนี่ ตัดเครือออกให้นี่
มีแต่หญ้าขึ้นเบิดเว้ย
อืม ไก่เคลียร์หากมัน โคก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 
จุดจุดจุด
อ่ะลูกอ่ะใส่คู่
อุละบ่อน
ไปเปิดสายยางเอาน้ำมาให้ไก่เด้อท่านว่าเด้อ
ครับ
คู่น้ำ ไก่ขวมละ
สายยางอยู่ไส
สายยางอยู่น้ำบ่อกบพุ่น นี่ได้เต็มคู่หน่อย ได้เครื่องคู่หน่อยไหมล่ะ ถ้าแม่นซื้อเพิ่นก็เศร้าบาทพุ่นแหละนี่พี่น้อง เก็บแต่ละเทือ เก็บพ่อได้กิน มือหนึ่ง ไปเปิดเปิดอันนั้นมาไว้เปิดสายยางลากสายยางมา
ใช้ละ
อืม ครับ โอ้ ลากมาเลยลูกเปิดน้ำมันน้ำพร้อม
เดี๋ยวแม่
อืม อัน ทุเรียนกับมีแมงมะลิมาเจาะพี่น้อง ไปยังใส่กับไปใส่แต่เบ็ดบ่ค่อยได้เบิ่งทุเรียนเลยเบิ่งยามกลางคืนเอา ดึงบ่มาบ่ ไปปลดออกมา
มันฆ่านั่น
ปลดปลดไป ทุเรียนก็ต้นใหญ่สมบูรณ์ดีอยู่แต่ว่าอันแมงมะลิกัดยอด
มีแต่ฆ่าเนาะ
บ่ได้ฉีดอิหยัง
แม่ดึงไป
เบิ่งต้นนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เบิ่งต้นทุเรียนก่อนลูก
ถึงแล้ว
นี่นี่นี่ เห็นขี้มันแล้ว โอ้ ต้องเอาไม้ลูกชิ้นมาเสียบแหลมๆไข่มัน ถ้ามันมีแนวมาจอมก็สิเห็นควายเห็นขี้มันออกมาล่ะพี่น้องคือ ดวงที่มันเจาะบักพร้าวเฮาคือกันจ้ะ ก็สิแนมเห็นเป็นหลักฐานอยู่ ความกะละมังได้บ่ล่ะไก่ตอดบ่จัก
ฮะ
ความขึ้นเด้อ
ความหัวได้ ไก่มาอยู่พี่เบิด
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปความเอา ลาท่านผู้ชมก่อนลูก แล้วไปเฝ้าหน้าบ้านขายของต่อ ลาท่านผู้ชมก่อนท่านว่า
สวัสดีครับ
จ้า